สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ นะคะนักเรียนเอาทอทหารขึ้นมา แล้วนักเรียนก็เขียนวันที่ วันพุธ เหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียนสังเกตเส้นสองเส้นนี้นะคะ สังเกตเส้นสองเส้นแล้วนักเรียนเขียนวันที่นะคะ เขียนวันที่ช้าๆครูไม่รีบ เมื่อวานวันที่6วันนี้วันที่7นะคะ7กรกฎาคม เหมือนเดิมคุณครูจะให้นักเรียนสังเกตตัวดอชฎา เขียนเหมือนพอสำเภาโดยตรงนะคะ ตรงลงมาจนถึงกลางข้างล่างเสร็จแล้วไปข้างหน้า ไปจนถึงหัวตรงนี้นะคะหัวพอสำเภาโค้งกลับไปด้านล่างแล้วขึ้นมา นักเรียนฝึกนะคะ คนไหนที่ยังทำไม่ได้ทำไม่ชัดเจนทำไม่ถูกต้อง ลบออกแล้วลองลากเส้นใหม่นะคะ พอพานเขียนให้ถึงเส้นจุดนิดเดียวนะคะสอศาลา ตัวเลขไทยนักเรียนก็เขียนช้าๆ เขียนช้าๆนะคะ2564นะคะ เมื่อนักเรียนได้วันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว วันพุธที่7กรกฎาคมพ.ศ. 2564ให้นักเรียนเว้น1บรรทัดเขียนเลข1ถึงเลข10ช้าๆนะคะ เลข1ถึงเลข10 2 3 4 5 6 7 8 9และ10อีกอย่างหนึ่งคือนักเรียนเห็น บรรทัดสุดท้ายไหมคะ นักเรียนเขียนชื่อโดยเหมือนเดิมเลยนักเรียนมีดอเด็กเขียนตัวตรงนะคะ ผู้หญิงยอผู้หญิงผู้ชายชอช้างนะคะ กลับไปดู จากที่เราเรียนมาแล้ว2วัน นักเรียนเขียนเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนเขียนเหมือนเดิมเลยคืออะไร สระของเราตรงนี้ขีดเว้นไว้เติมพยัญชนะ เขียนไปด้วยอ่านไปด้วยสระอะ ขีดสวยๆสระอา ขีดตรงกลางสระอิอยู่ข้างบนนะคะไม่อยู่ตรงเส้นนะคะสระอิ สระอี นะคะ ทีนี้ตัวข้างล่างดูเส้นด้วยนะสระอุ ข้อที่6ตรงนี้นะคะขีดตรงกลางสระอู ไม่ได้อยู่บนเส้นนะอยู่ข้างล่าง ต่อไปตรงๆสระเออยู่ข้างหน้า เขียนคล้ายกันแต่มี2ตัวสระแอ ตัวเลข9ขีดตรงกลาง สระอะไรคะเหมือนตัวอิแต่มีวงกลมเรียกสระอึเสียงสั้น ตัวสุดท้ายเลข10อยู่นี่ตรงกลางอยู่นี่เขียนเหมือนสระอิขึ้นไปเป็นสระอีนักเรียนสังเกตนะคะเมื่อวานนี้บางคนเขียนไม่ถูกสระอือ เสร็จแล้วกลับขึ้นไปเขียนอะไร เขียนอะไรคะใช่แล้วเขียนเครื่องหมายเท่ากับ เห็นตัวขีดนี่ไหมคะ เขียนตรงกัน เห็นตัวขีดนี้ไหมคะเขียนตรงกัน ตัวขีดอยู่นี่นะเขียนตรงกัน ตัวขีดอยู่นี่นะ เขียนตรงกันนักเรียนพยายามให้มันเป็นคู่ขนาน ขนานคือ เป็นแนวเดียวกันขีดตรงนี้เสร็จแล้วเว้นนิดเดียวขีดตรงนี้ เหมือนกัน มันจะอยู่ตรงกลางนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางเลยไม่ต้องขีดยาวและไม่ขีดสั้นนะคะ เครื่องหมายเท่ากับจะตรงกันเห็นไหมคะเครื่องหมายเท่ากับตรงกัน ต่อไปนักเรียนมาดูการบ้านนะคะ นักเรียนยังคงจำพยัญชนะไทยได้ไหม พยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัวนะคะ เมื่อวานนี้คุณครูให้พยัญชนะที่ผสมคำ ไปแล้ว แล้วก็วันก่อนเป็นกอไก่วันจันทร์เป็นกอไก่ วันอังคารเป็นขอไข่ ใช่ไหมคะจอจานดอเด็ก ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นปอปลาวันนี้ให้นักเรียนทำเองโดย คิดพยัญชนะตัวแรกขึ้นมา พยัญชนะตัวแรกขึ้นมาคุณครูจะให้ข้อหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนคิดเลยว่าพยัญชนะไทยที่จะมาผสมกับ สระอะตัวแรกนี่ นักเรียนอยากได้ตัวไหน คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะไม่จำเป็นต้องทำเหมือนครูพยัญชนะไทยมีทั้งหมด44ตัว นักเรียนเลือกเอาลงมาเขียนเองได้เลย คุณครู จะให้ตัวอย่างนะคะ ตอนนี้คุณครูจะให้ตัวอย่างเป็น บอใบไม้ บออ่านว่าบอ บออะ บะ อ่ะคุณครูนึกได้บอใบไม้ เสร็จแล้วคุณครูนึกอีกคุณครูนึกอีกตัวหนึ่งเอ๊ะคุณครูจะเอาอะไรนะ ยอยักษ์ ยอยักษ์ออกเสียงว่ายอ ยออะ ยะอ่ะครูได้สองตัวแล้ว เอ๊ะคุณครูนึกอีก อ่ะนึกได้แล้วลอลิง นักเรียนดูเส้นนะเวลานักเรียนจะเขียนลอลิงออกเสียงลอ สระอะออกเสียงอะลออะ ละ เอ๊ะ คุณครูนึกอะไรออกอีกนะอ่ะได้ออ่างออ่างอ่านว่าอ สระอะออกเสียงอะอ อะ อะ คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนเลือกพยัญชนะ ตัวไหนก็ได้ในข้อหนึ่ง บอใบไม้ยอยักษ์ลอลิงออ่างเมื่อนักเรียนเลือกพยัญชนะ4ตัวแล้ว ข้อที่2นักเรียนก็เอาพยัญชนะตัวเดิมของนักเรียนนั่นแหละ พยัญชนะอะไรคะ บอใบไม้ ใส่กับสระอะไรคะสระอา บออาบาอ่ะนักเรียนได้เลือกไว้แล้วเหมือนกันยอยักษ์ นักเรียนก็เขียนยอยักษ์ สระอะไรคะตัวเดิมสระอายออายา นักเรียนได้ลอลิงนักเรียนก็เอาลอลิงสระอาลออาลา นักเรียนได้ออ่างนักเรียนก็เอามาใส่กับสระอาในข้อที่2ออาอาอ่ะคุณครูยกตัวอย่างให้2ข้อ มันจะยากตรงข้อที่1ที่นักเรียนจะต้องคิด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  เอาพยัญชนะตัวที่ไม่ซ้ำกับคุณครูนะคะ นี่ บอใบไม้ยอยักษ์ลอลิงออ่างให้เลือก4ตัวเมื่อนักเรียนได้4ตัวแล้ว นักเรียนก็เอา4ตัว ลงไปเติม ในสระที่นักเรียนได้เขียนเอาไว้แล้วนะคะ เขียนเอาไว้แล้วทั้งหมด10ข้อเอาพยัญชนะตัวที่นักเรียนคิดมาเองเลย4ตัว ทำเป็นการบ้านนะคะ ส่งในอัลบั้มใครอัลบั้มมันและ ส่งคลิปการอ่านของนักเรียนเองที่นักเรียนเอาพยัญชนะมาใส่กับสระจำนวน10ข้อลงในอัลบั้มตัวเอง ภาษาไทยวันนี้ทำใส่ในทอทหารนะคะ อัดคลิปด้วยอัดคลิปการผสมคำนะคะวันนี้ก็จบการเรียนการสอนผสมคำโดยนักเรียนคิดเอง คิดเองนะคะไม่ต้องให้ผู้ปกครองบอกนักเรียนดูคลิปของคุณครูวนไปวนมาแล้วคิดเอง ซึ่งคุณครูจะบอกซ้ำอีกทีหนึ่งว่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด 44 ตัวนักเรียนเลือกตัวไหนก็ได้มา 4 ตัวนะคะคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ตั้งใจทำนะคะคิดเองทำเองเขียนเองนักเรียนจะเก่งนะคะสวัสดีค่ะ